สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็เป็นในช่วงแรกของมื้อวันที่ 7 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากพ่ออุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขของพ่ออุดรงวดที่ผ่านมาเข้ามาเป็นลาง 91 ตรงๆ เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็เลขบนเนี่ยมาครบบนนะคะ มาทั้ง 3 ตัวทั้ง 4 ทั้ง 7 ทั้ง 8 เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะ คุณพ่อเราก็เลยได้มาปล่อยตัวเลขเป็นแนวทางให้กับทางช่องนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเนาะค่ะเนาะตัวเลขของพ่ออุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
4 กับ 7
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลได้ยินบ่
ได้ยินค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผม
จ้ามื้อนี้เห็นเขียนเข้ามาทางเพจไหมค่ะ ก็เลยว่าอยากมาตามตัวเลขให้ FC เพิ่นงวดนี้ค่ะ
ครับ
ตัวเลขสุดนี้
เขามาเขาหลายงวดแล้วล่ะเขาจะเฮ็ดเล่นไปเล่นมาก็สนใจบ้างบ่สนใจบ้าง
เป็นเลข
แต่เขาตั้งงวดเลขล่างเขาตั้งงวด16นะ
เป็นเลขคำนวณเหรอคะ
ในคำนวณ
เฮ็ดมาโดนปานใดแล้ว
เขา โอเฮ็ดมาก็เฮ็ดมาหลายปีอยู่แต่ว่าหังบ่ได้เฮ็ดประจำคิดว่าอยากซื้อคิดว่าอยากซื้อก็เฮ็ด
จ้า
อยากคิดว่าอยากซื้อก็เฮ็ดแค่พิมพ์ไว้บัดมาเบิ่งอะมันออกอีหลีตัวนี้มันถูกตัวนี้ก็เลยคิดว่าอยากเฮ็ดลองเบิ่งหั้นนะ
อืม จ้า
อยากเริ่มใหม่นะอยากลองเบิ่งปกติก็เข้าแล้วเข้าตะ5 งวด6 งวดแล้ว
ที่เขามานี่เขาต่อกันมาหาหกงวดแล้วเหรอคะ
ห้างวดแล้วเข้ามากันห้างวดแล้วงวดมาเลขล่างมาหลุดตรงงวดที่ อย่างไรที่ก้อนเก่าหนึ่งมันอย่าง
ก่อน91
67บ่
แม่นค่ะ
โอ้หก ก้อน67เป็นอย่างไร
ว้าจำบ่ได้นะคะ
นั่นล่ะก้อน67ที่มันหลุดก้อน67เหลือ67เข้าพอดี67เข้าแล้วก็ มา91นี่ก็เข้า91
อ๋อ ค่ะ เอา
เข้าแล้วก็เลขบนกับลูกเข้าว่าสองงวดแล้ว
บนก็เข้ามาสองงวดล่างก็คือเริ่มใหม่นี่ก็เข้ามาสองงวดแล้ว
โอ้ แม่นแม่นแม่น
แสดงว่าบนล่างนี่ที่สองงวดนี่ก็เข้ามาคู่กันเลยแม่นบ่คะ
เข้าคู่กันเข้าคู่กัน งวดเมื่อกี้นี่งวดเมื่อกี้เดือน8เดือน 8กับเลขมันมีอ่ะเขาว่าเลขเขาเรียกว่าครบมาครบบนเลขมันจะมีเจ็ดตัว
อ๋อ จ้ะ จ้ะ
มีเจ็ดตัวรู้สึกว่าเข้าไปเมื่อกี้เข้าไปทั้งสามตัวเลย
อืมจ้ะ
มาครบลงเข้าทั้งสามตัวมาครบบนเข้าทั้งสามตัวที่7 8เข้ามาด้วย
จ้ะ
แล้วเลขล่างเนี่ย ก็มันเมื่อกี้เฮ็ดได้90กับ91 ก็ถือเก้าก็ถือ91อยู่ที่แต่ของก็ซื้อต้องไปกัน
จ้ะ อ๋อค่ะ เอาแต่ละงวดนี่เลขหลายบ่แต่ละงวดนี่ทั้งบนทั้งล่างนี่
เดี๋ยว ที่ส่งไปในเพจให้เบิ่งอ่ะ
จ้ะ
เฉพาะเลขบนก็มีส่ำนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าสิจับให้ครบเลยทั้ง7ตัวนี่7ตัวเลยว่ามันก็หลาย
จ้ะ
เลขมี7ตัวถ้ามาวิ่นเอา วิ่นหน้าวิ่นหลังแล้วมันก็บ่อยนับบ่ได้หรอกก็เลยตัดเอาเฉพาะที่มันเป็นหลักหน่วยและหลักสิบคิดว่ามันมาแท้ ก็ส่งไปคือจังส่งไปให้นั่นล่ะ
จ้ะ ค่ะ เอา
แล้วก็เลขล่างเลขบนก็2ตัว บางทีก็มี4ชุดเลขบนน่ะเลขล่างมันเกิน2ชุด
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะเอาก็น่าสนใจอยู่ดิเพราะว่า FC ส่วนมากเพิ่นก็ สิ นี่บ่ค่อยหลายแม่ค่ะเพิ่นก็อยากได้ตัวเลขที่เน้นๆแหน่จั่งซี้นะค่ะ
แม่นแม่น
จ้ะถ้าเราซื้อ
แต่ค่อยเบิ่ง
ใหญ่หลายเราก็บ่มีเงินซื้อนะ
แม่นคนทุนหน่อย
จ้ะ แม่น
ทุนหน่อย
ค่ะ
ก็ทุนหลายก็ใครอยู่
แม่นแหล้วผู้เพิ่นทุนหลายเนาะแต่ว่าคนทุนน้อยนี่โอ๊ยคิดยากเดะทั่วสิไปสิกลับสิหยังอีกอะนะบนล่างอีกอะนะ
แม่นแม่น
มันก็เลยสิอยากว่าอยากขอเน้นๆให้เพิ่นแหน่จั่งซี้น่ะค่ะ
เอาเลยไหมเนาะ
เอาเริ่มเลยค่ะ
4กับ2เน้น4
อันนี้เป็นชุดบนหรือชุดล่างคะ
บนชุดบน
บนนะคะเขาเอิ้นว่าเลขหยังคะเลขวิ่งหรือเลขเด่นหรือว่าเลขหยังคะ
เลขวิ่งและเลข เด่นคือ4วิ่งก็ได้4คือ4มาตัวเด่นเลย
มีเมื่อกี้มี4กับหยังนะคะ
เด่น4รอง2
เด่น4รอง2สำหรับชุดบนเนาะค่ะเนาะ จ้า
จับคู่
จ้า
02
02ค่ะ
03
03ค่ะ
04
04ค่ะ
43
43ค่ะ
42
42ค่ะ
วงเล็บที่43
43ค่ะ
แล้วก็ขีดเส้นใต้ที่02
ขีดเส้นใต้นี่คือร่องเหรอคะ
อาจจะล่อง
โอเคค่ะได้ค่ะ จ้า
แล้วก็3ตัว
จ้า
947 943
943ค่ะ
743
743ค่ะ จ้า
พอแค่นี้แล้วก็ขีดเส้นใต้ทั้งสองตัวนะ
อ๋อได้ค่ะ
ต่อมากับล่างครับ
จ้า
ล่างวิ่งไปที่7ตัวเดียว
ล่างวิ่ง7ค่ะ
7อยู่หลัก10พร้อม
อ๋อระบุเลยนะคะว่าอยู่หลัก10
มาอยู่หลัก10แต่เฮาซื้อหวยเฮาก็ต้องกลับไปบ้างบ่กลับ
อ๋อจ้ะได้ค่ะ
แต่ว่าคันพูดถึงว่าถ้าซื้อ7ก็คือเน้นใน7นี่อยู่หลัก10 หนักกว่าหลักหน่วยประมาณนี้นะ
จ้ะ อ๋อค่ะได้ค่ะ
จับคู่74
74ค่ะ
75
75ค่ะ
วงเล็บที่75
75ค่ะ
มีแค่นี้ครับ
โอ้มีแค่นี้
แม่นครับ
ชุดนี้ล่างสมมุติว่าล่าง7นี่เนาะมีโอกาสที่สิขึ้นไปข้างบนมีโอกาสบ่คะ
คือจังหวัดเมื่อกี้เนาะผมก็เบิ่งหลายเจ้า
จ้ะ
เขาบอกว่าดับเก้าบนบอกว่าผมใส่เต็มๆเลย91 90เมื่อกี้นะ
อืมจ้ะ
แต่ว่าคิดว่าดับ โอกาสขึ้นมีหน่อยว่าไว้ง่ายใช่ไหม
จ้ะ
โอกาสขึ้นมีหน่อยถ้าเท่าที่ดูแล้วเพราะว่ามัน คันบอกว่าลางที่ลางปีกายนี่มีภาพอยู่เช่นนึงคือ สูตรลางไงมันไปออก594ปีกายเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละมันคือขึ้นบน
อืม
มีภาพบนนั้นบนนึง แล้วก็
อ่ะ ค่ะ
เลขที่เมื่อเลข เขาเรียกว่าเลขเดี๋ยวกันเลขลักอ่ะ
จ้ะ
เลขลักเนี่ยไม่สามตัวนี่สิเดี๋ยวเอาเลขลักมันจากข้างบนนั่นเลขลักบนได้1 3 2 2 3 1
เลขหลังมี231ค่ะ
เลขบนเนี่ยสามตัวนี่
จ้ะ
สามตัวเขาเนี่ยสามตัวนี่ สิมาบนตลอด
ค่ะ
ถ้าพลาดก็คือพลาดลงล่าง
สามตัวสามตัวนี้มีโอกาสมาบนนี่สามตัวนี้มีโอกาสมาบนได้จักตัวคะหรือว่ามาทั้งเบิดสามตัวเลย
สามตัวนี้ ยกตัวอย่าง งวด453มันบ่
จ้ะ
มาเห็นได้3 4 5ออกสามตัว
อืม
แล้วก็งวด5652เข่าคือ65
ค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดจำลักอีกตัวนึงจำบ่ได้เข่า65คือเขามีโอกาสเข่าสองตัวและสามตัว
ค่ะ แต่ว่าหมายถึงว่าสามตัวนี้ เขามีโอกาสเข้าสามตัวสองตัวแต่ว่าหลุด คือหลุดพร้อมบ่หลุดจักเทื่อแม่นบ่
บ่หลุดจักเทื่อ บ่หลุดบนจักเทื่อ
อ๋อค่ะ
บ่หลุดบนจักเทื่อ
จ้ะ
231บ่หลุดบนเลยต้องมาหนึ่งตัวให้เห็น
ค่ะ
เรามาหนึ่งตัวให้เห็น
ถ้าสิว่าหลุดนี่คือบ่หลุดเลย
ราคากำหมายถึงว่า
สำหรับสามตัวนี้เนาะ
บ่หลุดเลยบ่หลุดบ่เคยหลุด
อ๋อโอกาสที่สิมานำกันสามตัวก็มีโอกาสมานำกันสองตัวมีแต่ว่าโอกาสหลุดนี่บ่มี
มาตลอด แม่น แม่นแต่หนึ่งตัวนี่บ่เคยหลุดเลย
อ๋อค่ะ จ้ะ อืม
ลงมาเป็นหลายสูตร
เลข หลัก 231เนาะค่ะ
231
ที่เขามาติดต่อกันบนล่าง ที่เขามาติดต่อกันเลยเนาะกันนะว่าเป็นสองงวด
สองบนนี่สองงวดแล้วล่างนี่ หลุดไปงวดหนึงแล้วก็เพิ่งเข้ามาเข้านี่งวดสองงวดแล้ว
อ๋อ จ้ะจ้ะแต่ว่าสูตรนี้ก็เฮ็ดมาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ
โดนแล้ว ล่างนี่เน้นเน้นได้ละ75ล่าง
อืม ค่ะ
75 74ก็ล่องๆไว้
จ้ะ
พอเมื่อกี้เฮ็ดได้90แล้วก็91
ค่ะ
ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใดก็เลยเน้นก็ฮู้ว่าไม่มีน้ำหนักอยู่เฮาก็ผู้หมุนอยู่บางกอก
จ้ะ
ผู้บอกอยู่อีสานเนาะแม่นบ่
<laughs> แม่นค่ะ
มันก็
<laughs>
มันอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้หมด
แม่นค่ะ
แต่นั้น FC ของ เบิ่งแล้วรวยก็ ใช้วิจารณญาณที่ว่าน่ะอันใดสมควรบ่สมควรแต่ว่าเลขของผมนี่มันมีน้อยโต
แม่นอยู่ค่ะ อันนี้เป็นตาสนใจอยู่เนาะ
น้อยโตไผซื้อก็ได้ซื้อ100ก็ได้75หรือ200ก็ได้จังซี่
อืม จ้ะ
หรือ74พร้อมจังซี่มีเงินอยู่1,000ก็ซื้อได้น่ะเว้าว่าแม่นนี่
จ้ะ
แต่ส่วนมากของคนมันสิเต็มหน้า AC ของเบิ่งมารวยมาเด้อเบิ่งเบิ่งนะบ่ล่ะเบิ่งแล้ว เต็ม
<laughs> จ้ะก็อยากได้แนวทางหน่อยๆจังซี้ล่ะแล้วก็แนวทางหน่อยๆแล้วก็อยากได้มาแนวทางที่
จักสิโตใดพ่อ
ผู้ที่เพิ่นคำนวณเนี่ยเพิ่นแบบว่าความมั่นใจของเพิ่นนี่นะ FC สิได้มั่นใจนำจังซี้แหมค่ะ
แม่น แล้วก็ฟังเบิ่งแล้วรวยฟังคุยกับคุณป้าแล้วก็ ยิ่งยากแล้วคนบ่มีเงินคือซื้อ75ก็ลอง74อันนี้แค่นั้น
ค่ะ อืมจ้ะ เอาก็ขอบคุณเลย
แต่เอา เลขครบชุดบนไป ไว้เบิ่งจักเที่ยบ่
เลขแบบอิหยังนะคะ เลขมาครบบน
มาครบบนมาครบบนมาครบบน
อ๋อได้ค่ะ มาครบบน
มาครบ มาครบบน
จ้ะ
7913
7913
8024
8024
แม่นแต่สองตัวนี่บ่พลาดจังหวัดเมื่อกี้เข้าสามตัวเลย
ค่ะ
มีแค่นี้แหละครับ
779138024อันนี้มาครบบนนะคะ
มาครบบนครับ
จ้ะจ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะมื้อนี้นะคะ ที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าจ้าสวัสดีค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยรวยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากพ่ออุดรนะคะ ตัวเลขมาครบบนฝั่งนี้เป็นบนฝั่งนี้เป็นล่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมาครบบนนะคะมี 7 9 1 3 8 0 2 4 นะคะ เลขหลักค่ะมี 2 3 1 ชุดบนนะคะ บนวิ่ง 4 กับ 2 นะคะ เน้น 4 รอง 2 พี่น้องคะ แล้วก็เลข 3 ตัวจับคู่บนค่ะ 943 743 นะคะ คุณพ่อแล้วก็ขีดเส้นใต้ทั้งสองคู่เลยนะคะ สำหรับเลข 3 ตัวนะคะ บัดนี้เลข 2 ตัวบนค่ะ มี 02 03 04 43 กับ 42 นะคะ เน้นๆ เลยนะคะ คือ 43 นะคะ ตัวรองคือ 02 นะคะ อันนี้เป็นชุดบนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับเลขล่างค่ะ ล่างวิ่ง 7 นะคะ ซึ่ง 7 เนี่ยก็อยู่หลัก 10 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ตัวเลขมี 74 กับ 75 เน้น 75 นะคะ เอาแคปหน้าจอตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอตัวเลขด้วยนะคะ ตัวเลขทุกโตมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆ โตค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สุคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากพ่ออุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ